มาเด้อใครว่าง มากินมะม่วง มะม่วงมื้อเที่ยง วันนี้ก็อยู่ลานคนเดียว ลูกน้องก็ไป วิ่งงานหมด <coughs> รถเหลือรถจอด รถนี่กับรถนี้ก็คัน คันนี้ก็ห้าง อืม มีรถจอดลาน ตอนเย็นก็ออกงานเหมือนเดิม งานหลายหลาย อืม อืม รถคันนี้ล้อไปไหนน้อ ล้อคือบ่มี อ้าย ล้อหาย ปวดเนาะ เออ ล้อหาย ไส้ก็หาย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่ลานไม่มีรถเลยเห็นไหมนี่ อืม อันนี้ก็ลากลับบ้าน โอ้ ตอนเย็นก็กลับมา มารับงานต่อ อ่า อืม อยู่คนเดียว แดดก็ร้อน อืม คือร้อนคักแท้ อืม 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 คันนี้ล้อหายนี่ ล้อหายครับล้อหาย โอ้ยเนาะ <coughs> อืม ไม่มีคนอยู่ลานเลย อยู่คนเดียว เขาไปงานกันหมดเลย อืม แล้วก็มัน กินมะม่วงส่วนตัว อืม อืม งานเยอะ รถไม่มีอยู่ลานเลย ลานโล่งโล่งโอ้ย โล่งโจ้งเลย ลานบ้านๆ อยู่แบบบ้านๆ เรียวๆ